สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูเรื่องการแปลงทางเรขาคณิตกันนะคะ ข้อแรกก็คือจะเป็นการเลื่อนขนาน อ่ะ เราจะเลื่อนขนานสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะ โดยใช้เวกเตอร์นี้เป็นเวกเตอร์เลื่อนขนานค่ะ อ่ะ อย่างแรกเราก็จะต้องสร้างเส้นขนานขึ้นมาก่อนสองเส้นค่ะ โดยที่ผ่านจุด B จุด C ค่ะ แล้วก็ขนานกับเส้นนี้นะคะ อ่ะ ยังจำได้ไหมว่าเราสร้างเส้นขนานยังไง เราจะต้องกำหนดจุดก่อนบนเส้นนี้ จากนั้นเราจะลาก จากจุดที่เราต้องการไปยังจุดนี้ อ่า ลากเลย จากนั้นกางวงเวียนรัศมีพอสมควรนะคะ แล้วก็ใช้จุด D เป็นจุดหมุน อ่ะ ก็กางไปก่อน เราต้องใช้วงเวียนให้ถนัดหน่อย ปุ๊บ โอเค เขียนส่วนโค้งตัด อ่ะ จากนั้นใช้จุด C เป็นจุดหมุนค่ะ เขียนส่วนโค้งตัดเส้นที่เราลากขึ้นมา ปุ๊บ อ่ะ จากนั้นเราจะวัดนะคะ ระยะมุมตรงนี้ แต่ว่าควรเขียนให้ยาวหน่อย เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค เขียนส่วนโค้งนิดนึง อืม ขออภัยนะคะ โอเค จากนั้นวัดระยะมุมตรงนี้ค่ะ ปุ๊บ แล้วก็ใช้จุดตรงนี้นะคะ จุดตัดที่เกิดขึ้นเป็นจุดหมุน ก็หมุนตัดเลย อ่า เราจะได้จุดตัดที่เกิดขึ้นมา คือจุดนี้ ลากเลยค่ะ โอเค ลากเลย ลากยาวๆไปก่อนนะ จากนั้นเราก็วัดระยะจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ แล้วก็ใช้จุด C เป็นจุดหมุน เขียนส่วนโค้งตัดเลย ตรงนี้ก็จะเกิดเป็นจุดอะไร C prime โอเค เหมือนกัน เราจะสร้างเส้นขนานกับเส้นนี้โดยผ่านจุด B แล้วก็ลากจากจุด B ไปยังเส้นนี้ อืม ปุ๊บ ก็เหมือนเดิม วงเวียนเมื่อกี้ กลางเท่านี้ก่อน เพื่อเขียนส่วนโค้งตัดเส้นที่เราลากขึ้นมาใหม่ ใช้จุด B เป็นจุดหมุน อ่ะ เขียนปุ๊บ ได้ละ ทีนี้เราจะวัดระยะจากเส้นนี้ไปยังเส้น เส้นนี้นะคะ เส้นเวกเตอร์ของเราที่กำหนด อ่ะ จะได้ขึ้นมา แล้วก็ใช้จุดตัดที่เกิดขึ้นนะคะ เขียนส่วนโค้งปุ๊บ อ่ะ จุดตัดที่เกิดขึ้นก็จะเป็นจุดนี้ แล้วก็ลากเลย อ่าแต่รูปต้นแบบนี้ไม่ค่อยดี มันไม่ขนานเลย ขอสร้างเส้น C ใหม่ก็แล้วกัน ลากใหม่ลากใหม่ อ่ะเราได้จุดตัดแล้ว เราก็ลากเลย ลากเลยค่ะ บางครั้งมันอาจจะเป็นความผิดพลาดจากวงเวียนก็ได้นะ โอเค ลากปุ๊บ วัดระยะใหม่เลย ปุ๊บ อืม เขียนส่วนโค้ง อ่ะ นี่ตรงนี้ก็คือจุด C พามใหม่ของเรา อ่ะ ลบไปสะอาดนิดนึง ต่อไปเส้นนี้ที่เราลากขึ้นมาเมื่อกี้ ก็วัดระยะเดิมเหมือนกันเท่ากัน อ่ะ ใช้จุด B เขียนส่วนโค้งตัด อ่ะ จุดนี้ที่เกิดขึ้นคือจุด B พาม อ่ะ จุดนี้ก็คือจุด A พามโดยอัตโนมัติเลยค่ะ อืม ลากเส้นเชื่อมกัน ปุ๊บ ปุ๊บ แล้วก็ ปุ๊บ อ่า เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยม A prime C prime B prime นะคะ ที่เกิดจากการเลื่อนขนานของสามเหลี่ยม เอ บี ซี ค่ะ อ่ะ ต่อไปเราจะมาดูการสะท้อน การสะท้อนนะคะ เราจะมีรูปต้นแบบ แล้วก็จะมีเส้นสะท้อน อ่ะ ต้องมีสองอย่างนี้ก่อน ถึงจะสะท้อนได้ การสะท้อนเราจะต้องเริ่มจากการสร้างเส้นตั้งฉากจากจุดที่เราจะจะสะท้อนก่อน อ่ะ อย่างแรกเราจะสะท้อนจุด B ก่อนก็แล้วกัน อ่ะ เราก็ต้องสร้างเส้นตั้งฉาก อ่ะ สร้างเส้นตั้งฉากกับเส้น เส้นสะท้อนนะคะ โดยที่ผ่านจุด B ด้วย อ่ะ จำได้ไหมสร้างเส้นตั้งฉากสร้างยังไง แล้วก็กางวงเวียนรัศมีพอสมควร ใช้จุด B เป็นจุดหมุน อ่ะ เขียนส่วนโค้งตัดเลย ฟึบ จุดตัดที่เกิดขึ้นเนี่ย เราจะใช้เป็นจุดหมุน ขออภัยค่ะ ใช้จุดนี้เป็นจุดหมุน แล้วก็เขียนส่วนโค้งตัด ฟึบ แล้วใช้จุดนี้เป็นจุดหมุน เขียนส่วนโค้งตัด ขออภัยค่ะ ลากยาวนิดนึงหน่อย มันจะได้ตัดกัน อ่า เห็นไหม จุดตัดที่เกิดขึ้น คือจุดนี้ นี่ แล้วก็ลากเส้นเลย ลากเส้นตั้งฉาก อ่ะ ลากยาวๆไว้ก่อน และจากนั้นเราก็จะวัด รัศมีระหว่างตั้งแต่จุด B จนถึงเส้นสะท้อนนะคะ แล้วก็ วัดจากเส้นสะท้อนจนถึงเส้นตั้งฉากเมื่อกี้ที่เราสร้างขึ้นอ่ะก็คือตรงนี้ตัดกัน ตรงนี้ก็จะกลายเป็นจุด B prime ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ ก็คือมันจะเป็น รัศมี B prime มันก็จะเป็นจุดตัดที่เกิดขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกเลย เพราะว่าเราไม่ได้หุบวงเวียนเลยค่ะอ่ะ เดี๋ยวมาดูจุดต่อไปเราจะ เขียนจุด A prime C prime ได้เลยโดยที่ไม่ต้องวัดใหม่ จากนั้นเราก็สร้างเส้นตั้งฉากกับจุด A prime เหมือนเดิม โดยกางรัศมีพอสมควรค่ะ ใช้จุด A เป็นจุดหมุนเนาะ อืม อ่ะ หมุนตัดเลย ฟุบ จะเกิดจุดตัดขึ้น ก็คือจุดนี้และจุดนี้ โอเค ใกล้เคียงกัน เหมือนเดิมไม่ต้องหุบวงเวียน เขียนส่วนโค้งตัด ก็เขียนส่วนโค้งตัด ฟุบ จุดนี้คือจุด A prime ของเราเลย อ่า ไม่เชื่อก็ลองวัดดู ควรที่จะลากเส้นตั้งฉากหน่อยเนาะ อืม วัดรัศมีจากจุด A มายัง เส้นตั้งฉาก อ่ะ รัศมีเท่านี้ อ่ะ เราวัดมาตรงนี้ อ่ะ เห็นไหม เป็นรัศมีที่เท่ากัน แต่ว่ามันคลาดเคลื่อนนิดหน่อย เพราะวงเวียนเรามันมี การหุบตลอดเวลาเนาะ อ่ะ ต่อไปจุด C prime เหมือนเดิมค่ะ กางรัศมีพอสมควร ควรที่จะกางอย่างไรโอเค ปุ๊บ จะเกิดจุดตัดขึ้นมาเป็นเส้นสะท้อนก็คือจุดนี้และจุดนี้ จากนั้น ไม่ต้องหุบวงเวียน เขียนส่วนโค้งตัดเลย ปุ๊บ ฟุบ อ่า เราก็ลากเส้นตั้งฉากก่อนอ่ะ เพื่อความละเอียดเนาะ ลากเลย อ่ะ วัดรัศมีจากจุด C มายังเส้นสะท้อน แล้ววัดจากเส้นสะท้อนไปยังจุด C prime อ่ะ เห็นไหม จุดเดียวกันพอดีเป๊ะ ตัวนี้ก็จะเป็น C prime จากนั้นลากเส้นเชื่อมเลยค่ะ ปุ๊บ ปุ๊บ โอเค นี่คือรูป ที่เราสะท้อนผ่านเส้นนี้นะคะ อ่ะ ข้อสุดท้ายแล้วจะเป็นการหมุนตามมุมที่เรากำหนด อย่างแรกเราก็ต้องมีรูปต้นแบบแล้วก็ มุมที่เราจะหมุน อ่ะ เราจะหมุนเป็นมุมป้าน ง่ายๆเลย กลางวงเวียนนะคะ รัศมี เอ บี ฟุบ อืม ใช้จุด A เป็นจุดหมุน เขียนส่วนโค้งก่อนเลย เขียนส่วนโค้งปุ๊บ ตรงนี้ใช่ไหม อ่ะ เราก็เอากลางวงเวียนเนี่ยไม่ต้องหุบใช่ไหม มาวัดที่มุม ก็เขียนส่วนโค้ง ปุ๊บ อ่ะ ก็จะได้ จากนั้นเราจะวัดจากจุดตัดเนี่ยที่เกิดขึ้นที่มุมเนี่ย อ่ะ กลางรัศมีเท่านี้ แล้วก็ใช้จุด B เป็นจุดหมุน อ่ะ เขียนส่วนโค้งตัดฟุบ นะ จุดนี้ที่เกิดขึ้นอ่ะ เขาจะเรียกว่าจุด B prime ก็ลากเส้นเลย ฟุบ อ่ะ จากนั้นวัดรัศมี เอ บี นะคะ อ่ะ แล้วก็เขียนส่วนโค้งตัด อ่ะ มันก็คือจุดเดียวกันนั่นแหละ ต่อไปเราจะหมุนจุด C ต่อ คราวนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ กลางวงเวียนรัศมี เอ ซี โอเค จากนั้นก็เขียนส่วนโค้งเนาะ ปุ๊บ แล้วก็เอามาวางไว้ที่มุมเหมือนเดิม อืม จากนั้นก็กลางวงเวียนรัศมีเท่ามุมที่เกิดขึ้น แล้วก็ไปวางที่จุด C เขียนส่วนโค้งตัดฟุบ อ่ะ จุดนี้ก็จะกลายเป็นจุด C พาม เห็นไหม เรามาวัดระยะดู อ่ะ เราก็ลากจาก A มาถึง C พามก่อนเนาะ อ่ะ วัดระยะดูนะ ว่าจากว่าใช่ไหม C พามเท่านี้ จาก A มา C มันเท่านี้ C พามเท่านี้ โอเค ระยะทางเท่ากันแล้ว จากนั้นก็ลากจุดเชื่อมได้เลย อืม เห็นไหม เราจะเห็นได้ว่า จากจุด B ไปจุด B ตรงเนี้ย เป็นรัศมี เอ่อ เป็นการหมุนเท่ากับมุมที่เรากำหนดขึ้น โอเค แล้วก็จากจุด C มาจุด C พามก็จะเป็น และ เอ่อ จะเป็น เอ่อ การหมุนเท่ากับมุมที่เรากำหนดกัน นี่ การหมุนง่ายๆเลยค่ะ เรียบร้อย และจุด A ก็จะหมุนไปอยู่ที่เดิม